สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ทำ น้ำสำหรับ ลดราดพืชพันธุ์ในสวนของเรานะคะ ก็ทำเอาไว้ในถังเลย เวลาเราจะใช้เราก็ตักใช้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ สิ่งแรกก็จะมีตัวนี้จะเป็นน้ำหมักข้าวนะคะ ในขวดเล็กนี้ก็เป็นฮอร์โมนนมนะคะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เครื่องดื่ม ชูกำลัง นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าในนี้ ยี่สิบ ลิตร เดี๋ยวเราก็จะผสมลงไปในถังนี้เลย พอเวลาเราจะใช้รดราดพืชพันธุ์ของเราก็เราก็ตักไปรดราดได้เลย นี่รดราดได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะผสมเอาไว้แล้วก็ ไปรดเลยนะคะ เราก็จะเก็บเอาไว้ก็ได้นะคะ ปิดฝาเก็บเอาไว้ ปิดฝาไว้เลย นี่ นะคะเพื่อนๆ นี่น้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตร อันนี้ก็ เป็นฮอร์โมนนม ฮอร์โมนนม ฮอร์โมนนมนะคะ เราก็จะตวงฮอร์โมนนมเนี่ย ตวงลงไปก็ ก็ใช้น้ำ ยี่สิบ ลิตร เราก็ จะใช้ฮอร์โมนนมประมาณ สักสองช้อนแกงประมาณนี้ สองช้อนแกง นี่ประมาณนี้ ผสมลงไปในน้ำนะเพื่อน ก็ตัวนี้เป็นน้ำหมักข้าว น้ำหมักข้าวอันนี้ อันนี้ก็ เทลงไปกะเอา ยี่สิบลิตรก็ใช้หนึ่งลิตร นะคะน้ำหมักข้าวหนึ่งลิตร ทำหมักเอาไว้ในถังนี้เลย เวลาเราจะใช้เราก็ตักรดราดเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่นะคะ นี่เราก็ใช้ สองช้อนแกงเหมือนกัน ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะ ก็เครื่องดื่มชูกำลังนะคะนี่ แล้วก็ใช้สองฝานะเพื่อนนะ หนึ่งฝา สองฝาพอ นี่เราก็ผสมให้เข้ากันเราก็ตักไปรดราดได้เลย นี่ รดราดเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะไป ลดสาระแหน่ก่อนนะคะ วันนี้นะคะไป เราก็ใช้ได้ หลายๆพันธุ์พืชนะคะเพื่อนๆ
ซื้อยาก่อนลืม
ค่ะเพื่อนๆ สำหรับสูตรน้ำที่พี่สิริทำ ทำเอาไว้เนี่ยนะคะ ก็เวลาเราใช้แล้วมันเหลือเราก็ปิดฝาเอาไว้นะคะ ปิดฝาเอาไว้ เวลาเราต้องการที่จะใช้รดราดเมื่อไหร่เราก็ เอามาลดราดได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายใช่ไหมคะ สะดวกสบายที่เราจะใช้นะคะ ทำไว้ทุกวันแล้วก็ปิดฝาไว้ พอจะใช้ก็ตักรดราดเลยนะคะ ค่ะ นี่นะคะ พี่สิริก็จะพามาอัปเดตเนาะ สะระแหน่แล้วก็ต้นพริก ต้นพริกนี่นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ไหมความงาม ความงามของพริกกลับมางามแล้วเพื่อนๆนี่ เห็นไหมคะ มางามแล้วนะคะ พันธุ์พริกกะเหรี่ยงเป็นพันธุ์พริกที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆเป็นพริกที่แข็งแรง นะ ถ้าเพื่อนเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ต้องการพันธุ์พริกที่แข็งแรงนะให้เลือกต้นพันธุ์พริกกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็ เป็นพันธุ์ พันธุ์ที่มีลูกดกแต่เผ็ดมากเลยนะคะเพื่อน เผ็ดมากไม่เปลืองกินไม่เปลืองเพราะมันเผ็ด เพราะมันเผ็ดนะคะเพื่อนๆ งามสวยงาม กลับมางามแล้ว กว่าจะกว่าจะงามได้ก็ใช้เวลาเป็นเดือนนะคะเพื่อนๆใช้เวลาเป็นเดือน ซึ่งพี่สิริเคยบอกแล้วว่าการใช้ปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นะคะปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะเมื่อท่านเป็นเกษตรอินทรีย์ท่านต้องทดลองแล้วก็อดทนที่จะต้องใช้นะคะอดทนที่ต้องใช้ แล้วก็ต้องขยันด้วยนะคะเพื่อนๆ ต้องขยันที่จะดูแลพืชพันธุ์นะคะ ถ้าท่าน ไม่ขยันที่จะดูแลพืชพันธุ์ก็ ล้มหายตายจากไปนะคะไม่มีอะไรจีรังจีรังและยั่งยืนนะคะเพื่อน มันขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่ที่เราดูแลนะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีกับธรรมชาติทุกสรรพสิ่งสัตว์ นะคะนี่ ก็น่าจะ ติดลูกน้ำน้ำที่ผสมเนี่ยนะสูตรเนี้ยคือใช้สำหรับบำรุงบำรุงใบนะ เร่ง ออกดอก ออกดอก นะขั้วแน่นติดลูกดกนะคะเนี่ย ขั้วเหนียวติดลูกนะคะ ก็ใช้รดราดได้ทุกวันนะคะ เป็นสูตรน้ำหมักของจุลินทรีย์และไนโตรเจนอย่างดีนะคะ ท่านก็ทำเอาไว้ลดราดทุกวันนะคะ ถ้าท่านมีอยู่แล้วในครัวเรือน นะคะ หรือถ้าไม่มีน้ำหมักข้าว ถ้าท่านไม่ได้ทำท่านใช้น้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆ นี่สาระแหน่ตัดกินไปแล้วนะคะ ตัดไปแล้วแล้วก็ กลับมาบำรุงนะ บำรุงให้ใบ ให้ใบเขียวงามนะคะ เพราะว่า อันนี้เนี่ย มันใบไม่ค่อยใหญ่เพื่อนๆ ใบไม่ค่อยใหญ่ ใบมันเล็กนะ เราก็จะเร่ง นะ ใช้สูตรนี้เร่งการต่อยอดใบเขียว นะ ให้ใบ ให้ใบมันใหญ่ ให้ใบมันอวบอิ่ม เป็นยอดมันจะเล็กนะเพื่อนๆนี่ ยอดมันเล็ก นี่ยอดขึ้นใหม่ ยอดมันยังเล็กอยู่ค่ะ คะน้าก็กำลังโต ต้องเลี้ยงอีกหน่อย เลี้ยงให้ต้นต้นใหญ่แล้วค่อยตัด นี่เป็นต้นต้นเดิมดั้งดะ ไอเนิ่นนานมาแล้วนะ ดั้งเดิมนานมาก นะ พืชพันธุ์ของพี่สิรินี่เป็นพืชพันธุ์ ต้องบอกพืชพันธุ์สองพันปีนะคะเพื่อน อย่างมะเขืออย่างนี้ออกลูกนี่นาน ต้นแก่นานมาก นะ ก็กลับมาฟื้นคืนชีพ เก็บกินได้ อันนี้ก็รอด รอดน้องทากมางามแล้วค่ะเพื่อนผักชี นะคะ นี่ ชีไปเรื่อย เนาะ ชีไปเรื่อย หอมเปค่ะ หอมเป หอมเปนะ งาม แตกยอดออกกอ รอดมาห้าต้นนะ รอดมาห้าต้นก็ งาม งามละ แตกยอดออก ออก ใบ ได้เยอะอยู่ ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีของการเจริญเติบโต ดูคะน้า คะน้าเม็กซิโก แตกเร็วมากนะ เร็วมาก นี่ดูน้อยหน่านะเพื่อน น้อยหน่า ไม่รู้ว่าพันธุ์เป็นสายพันธุ์อะไรนะ แต่ตอนนี้งามมากเลยค่ะ งามงาม นะ ตั้งแต่เอาค้างบวบออกนะ ไม่มีอะไรไปแย่งอาหารบดบัง แสงแดดอากาศ เขาก็โตวันโตคืนนะคะ งามมากเลย นะ ยังไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร ดูอันนี้ยอ ต้นใบยอ ดูใบยอของพี่สิรินะคะ ดูใบใหญ่มาก เตรียมจะหาโปรแกรมทำ แกงใบยอแล้วค่ะเพื่อนๆ คงต้องทำใน ในครัว พี่สิริคิทเช่นนะคะ คงต้องทำในเร็ววัน นะคงก็ต้องปล่อยให้ต้นสูงขึ้นไปอีกนิดนึง เพราะถ้าเราตัด ถ้าเราตัดใบใช่ไหมตัดใบตัดยอดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่ามันจะต้องแตก แตกกิ่ง แล้วต้นมันจะเป็นพุ่มใช่ไหมคะแต่เราต้องให้ต้นมันสูงขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วค่อยแต่งพุ่มค่ะ นี่ ใบยอใบอย่างใหญ่เลยค่ะเพื่อน ก็เป็นมุมครัวเล็กๆนะก็สำหรับวันนี้ พี่สิริก็ มา อัปเดตเนาะแล้วก็มาแนะ ให้เพื่อนๆถ้าจะใช้น้ำ เป็นน้ำปุ๋ยเรียกว่าน้ำปุ๋ยจุลินทรีย์นะคะเพื่อนๆนะก็ทำเก็บเอาไว้พอถึงเวลาเราตักใช้ก็ตัก ตักรดราดได้เลยนะคะแล้วก็พอใช้เหลือเราก็ปิดฝาเอาไว้นะคะเพราะเราก็จะทำประมาณใช้ประมาณสองวันนะใช้ประมาณสองวันสามวันเท่านั้นนะคะไม่ต้องไม่ต้องทำเยอะค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนเกษตรอินทรีย์ทุกๆท่านดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพให้ปลอดภัยจากโควิดนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะเพื่อนๆ